สวัสดีครับมาลุยต่อครับผมบุกยึดบากามกันดีกว่าป่ะ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลยโอเคแรบบิทเหมือนเดิม เข้ามาแล้ว ระเบิดนั่นเอง นะจับไว้นะ อุ้ยเหี้ยระเบิดเฮ้ยยิงทิ้งไป เสียงหาย ไอ้เหี้ยเสียงไปไหนก็มา มาละ ยิงแม่งเลยตัวข้างทางเนี่ยยิงไป ยิงไป ตาย ตัวข้างหน้ายิงไป เก็บมาด้วย แล้วบิด2 นาฬิกา อุ้ยขวาขวาเห็นแล้ว ชนไป ยิงระเบิดรีโหลด 5 นัด เปลี่ยนเลย เฮ้ยเห็นแล้วซ้ายซ้าย ยิงไป ยิงไปยิงไปยิงไป วัง ยิงไปตาย ระเบิดไอ้เหี้ยตายหมดคันไอ้สัส ไอ้เหี้ยรถคว่ำไอ้สัส ไอ้นี่คัน อะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ย ยิงแม่งเลยไอ้สัส ระเบิด โอ้ชิบหายโดนยิง เดี๋ยวหายแล้วพลปืนกลกูโดนยิง มาจับเองก็ได้วะ โดนยิง มาตรงไหนอีกตรงนั้นเหรอยิงแม่งเลย ยิงให้หมด นี่บากาเป็นของกู ยิงไป ยิงไปยิงไปหัวแตก นะไหน2 นาฬิกาเนี่ยฮะ อัดเข้าไปอัดเข้าไปตาย ลาก่อนไอ้สวะแม่เย็ดเชี่ยแม่งด่าเลย ยิงไป โอ้ยเฮียแม่งมากันเต็มเลยแม่งพวกเรา เข้าไปเข้าไปเข้าไป เฮ้ย แม่งหมด ตาย โอเคตายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่มั่นใจรีโหลดกัน แทงกูเรา เฮ้ยไประเบิด ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น ตรงนั้น ตาย
Mortar fire at our position. Looks like it's coming from south of the airfield.
ตาย ยิงไหม เฮีย RPG ใจเย็นใจเย็น ได้กันทุกคน หัวแตก ข้างบนไอ้ห่านี่ RPG ยิงอยู่นั่นแหละตาย คาดีๆ ขอบคุณครับ เฮ้ยอย่าอยู่แนวหลังดิมาแนวหน้ากูบ้าง ยิงไปยิงไป ไหนวะหลังกล่องตายทะลุกล่อง <coughs> ดันได้ยังเจยังไม่หมด บนนู้น มา M14 ยิงหัวไปดิ เคลียร์ไหม เดี๋ยวดูปืนกลมาก่อน เฮ้ยมา ตรงไหนวะมูดู โอเค ให้กูนำไหมเนี่ยหรือยังไง โอเคพวกมันมาละ เอาไงครับเอาไงลูกพี่ลูกพี่เอาไงลูกพี่ เข้าทางไหนกันโอ้ยไม่สวย โอเคผมต้องดันเข้าไปแล้วแหละ ไประเบิด โอ้ยไม่โดนว่ะ เปิดไว้นี่เข้าไป ตาย น่าจะตายอยู่หรอกเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ ยิงเข้าไปในกำแพงนี่แหละ โดนไม่โดนไม่รู้ยิงไปก่อน หมดเลย เกลี้ยงเลย โอเค ปืนพกมา เฮ้ยได้บิดทางซ้าย ไม่มีอะไรดีกว่าเอ้ย ไอ้เหี้ยระเบิดสัตว์หลบก่อน โอ้ยเหี้ยแม่ง พี่รถ หัว แม่ง แทงโกดาว ไหนวะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ยิงทะลุ ตาย ปืนกลปืนกล ตรงนี้เหรอเคลียร์
Mother, the ANA need help penetrating the gate.
We'll get cash to rain heavy.
Roger that.
เอาไงครับเอาไงสั่งมาเลยฮะ อ่ะบูดูไปถีบประตูซะ ถีบประตู ไปคนสุดท้าย
Rabbit, get in the soft lab.
จัดไป
Neptune 1, boss man, passing you to Ugly 3-5. Go for Ugly 3-5.
Ugly 3-5, this is Neptune 1. Target is bunched up enemy at the gate. Numerous enemy and small arms threats.
Neptune 1, this is Ugly 3-5. I can't tell the cowboys from the Indians down there.
อ่าฮะ
Can you mark target?
ให้ mark ใช่ไหม
Rabbit, mark the gate For a strike.
จัดไป
Roger. Target is marked on soft land.
บวมหายเหี้ยโคตรแรง
Target destroyed.
BTR
Ugly 35 Charlie Mike on same position. Marking target.
ยิงไป
Take out the vehicle.
มาร์คโอเค
Terminate.
กูหายเหี้ยตายทั้งคันเลยสัตว์
35 Delta Hotel.
ไม่รอด
Vehicle eliminated. Rabbit, you're loaded out.
We're still taking indirect mortar fire here. Do you have eyes on those mortar crews?
โอเคได้แล้วแม็กเพิ่ม
Roger.
ตรงนี้แหละ
Target's 12. Low right.
ยิงไป โดนได้วะ ไฟดันไม่ได้อันนี้แหละ เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยระเบิด มาเตอร์โดนด้วย อะไรมึงเนี่ยตาย มีไหม ไม่มีวะเคลียร์แล้ว เช็คก่อนเช็คโอเคไม่มีไป
Take the stairs. Let's see if we can find the mortar crews. Keep an eye out for those.
เฮ้ยไอ้เหี้ยสองตัวไอ้สัตว์แม่ง
Focus. Nail your target.
Reload.
Eyes open. Let's find the mortar.
เฮ้ยตรงนู้น
Taking fire. 10 o'clock.
มันยิงใส่อะไรวะ
Mortar crew.
เออ ยิงใส่กูแหละไม่ต้องมึงไม่ต้องไอ้ห่าเนี่ย ไม่ต้องยิง reload โอ้ยเหี้ยแม่งยิงมาแล้ว ยิงไป ยิงไปหัว โอเคลงไป เฮ้ย RPG
Down this way. Contact. 12 o'clock.
ใจเย็นใจเย็นยิงอยู่ reload ขึ้นลำ เชียเนื้อเชียกระจายเลยเหี้ยแม่งขาดเลย เชียไหม โอเคเหมือนจะต้องดันนั่นแหละโอเคไปดันเลย ดูดิเชี่ยแม่งขาดเลยอ่ะโดนระเบิดเข้าไปอ่ะ เนื้อเป็นเนื้อเลย เช็คเฮ้ยเหี้ยแม่ง ตรงนี้เหรอ นี่เหรอมึงอยู่นี่เหรอ เจอละไอสัตว์ตาย ตาย มึงมองหาอะไรกูเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องยิงใส่กูไอ้เหี้ย แม็กไม่ ยิงให้อยู่ เคลียร์ไหม
Mother, I see another mortar firing. 300 meters in the graveyard.
RPG 7ว่ะ
Let's go.
โอเคไปกันเลย ไปลุยครับผม ชึกชึก
Incoming!
เข้ามาแล้ว เสียงอะไรเอ่ย
Mother,
โอ้
Warthogs to cool it. We're in the graveyard. We can handle it for now.
Roger. Listen, you take care of all those mortars. We're still taking fire and it's getting close.
We're on it. Mother out. Let's get that last mortar.
โอ เค
Clear right. Clear left.
ขวาเคลียร์ซ้ายเคลียร์ เสียงปืนข้างหน้าวะ
Mortar crew, 9 o'clock.
อ๋อเจอละ ปรับ กระสุนซะ เดี๋ยวนะเปลี่ยนมุมยิงก่อนมองไม่เห็นว่ะ อย่างนี้แล้วกัน ยิงเฮ้ยหัว เออได้อยู่ นี่หัว
Nice work.
โอเค
Panther, all mortars eliminated.
Roger. Jimmy's hearing some chatter about a Taliban counterattack,
ไท ทัน เฮ้ยแม่งมาแล้วไอ้ เหี้ย
but I'm seeing nothing.
Check. We're going to the
ตายตาย
We're there. You be our eyes and ears, Panther.
เรียบร้อย
Roger that.
เฮ้ย sniper โอ้ยวุ้ย Fisher
Yeah.
ไอ้สัตว์
Get to that hangar and move to the control tower.
วิ่งขวางทางกระสุนกูอีก
Check.
ตายไหมเนี่ย
High, in the plane! Tango, in the plane! He's high! Target 1 o'clock.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
12 o'clock.
ตาย sniper ที่ทิศ 11 นาฬิกา หรือเปล่า
Push up!
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่อะไรมึงเนี่ย
He's dead. Move! Grenade!
เฮ้ยวิ่งระเบิด ขึ้นลำ อาจจะเฮ้ย นี่ไงเสียง มึงจะวิ่งกลับไปไหน
Tango down.
แทงโกดาว ตาย
Left of the door, high!
อะไรวะมนุษย์ ไม่ต้องยิง อุ้ยเฮียโดนพวกเดียวกัน ระเบิด เฮียไอเลยไอสัตว์แม่ง ยิงไว้ตรงนี้เหรอรอดรูรอดรูรอดรู ไหนวะ จากไหนจากไหน จัด มึงนี่เอง มีอะไรให้กูเปลี่ยนปืนไหมเนี่ยกระสุนจะหมดละ ไปดันเลย ไปไป เฮ้ยเหี้ย ตาย มึงสไลด์มันจะ ไอ้พวกนี้ โอเค เชี่ยแม่ง เนื้อกระจายเลย ระเบิดไว้ โดนไหม ไม่โดนเหรอ
Status. Clear right. Clear left.
ขวาเคลียร์ซ้ายเคลียร์
Be sure to dig your corners.
โอเคเข้าไปในนี้ ถีบบูดูถีบ โอเคนำเลยครับ
Tango in the warehouse. Catwalk. Down low. Move up. 2 o'clock.
เฮ้ยระเบิดหาที่กำบัง มึงจะโผล่แขนมาทำไม เปลี่ยนแม็ก หาที่กำบัง ไม่ต้อง ไม่ต้องยิง มึงอีกตัวนึง เคลียร์ไหม เช็ค เช็ค เคลียร์ไหม โอเคไปดันดีกว่า
Man out. Catwalk, 2 targets. Are we clear?
วันนี้อ่ะ เอ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ดีไงยังไม่เคลียร์เลย
Watch the corners.
ไอ้รถ
Stairs are clear.
โอเค โอ้ยสัตว์แม่งเอ้ยไหนบอกว่าเคลียร์ไงไม่เคลียร์เลยเนี่ย
Clear.
อ่ะเคลียร์
Mother, Panther, keep your eyes open. We saw a truck headed your way.
Roger. They didn't make it. Let us know if you see anyone else.
ขอกระสุนหน่อย
Check. Word is that the Taliban counterattack is happening. How close are you to the tower?
โอ้ ติด red dot ซะ ด้วย
Hang on, Panther. We're almost there. It's across the courtyard. Give us 15 mics. Guys!
Come on, I got a dark stairwell full of can't see shit right here.
Panther, we're moving out.
Roger.
เออ
We're clear. Stack up on the door downstairs.
โอเค ลูกพี่ใหญ่สั่งแล้วไปได้ละ เอาไงมาเตอร์นำเลย เดี๋ยวกูตาม เป็นผู้ตามที่ดีให้นะ
Move fast. Cover to cover. We're almost
โอ้ยใครยิงกูไอ้สัตว์
Go left. Moving right.
ยิงทะลุกำแพงได้เอ้ยยิงทะลุไอ้ อิฐได้
We can flank that gun from here, Rabbit. Move up.
แม่ง ขวา ตรงนี้หรือเปล่า ตาย มันยังไม่ตาย โดนเต็มเลย สับแม่งเลย มึงจะไปไหน
Contact 11 o'clock.
ระเบิด บนนั้นเหรอ ยิงถังแม่งเลย จะมีคนเข้าไปจับอีก ยิงไปยิงไป ยิงไปดิตาย วูดูมาด้วยวูดู
Tango down.
เอาแทงโกดาวโอเคเคลียร์แล้ว reload เหลือไม่กี่นัดเปลี่ยนเลย ให้มันเต็มไว้ตลอดเอ้ยไอ้เหี้ยโผล่ไปอย่างไรเนี่ย ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์ไป
Going in the hangar.
เฮ้ย มีดสับแม่งเลยเฮ้ยเหี้ยมีด มึงห้องนี้ไอ้ห่านี่ ห้านัดสุดท้าย ถังโอ้โหเหี้ยดำเลย หัวเอ้ยเหี้ยเออ หลบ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  เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน ยิงถัง ตาย มึงไปไหน อุ้ยเหี้ยข้างล่าง เหี้ยเอ้ยแม่ง
Building secure. Let's take it outside. Let's do it.
โอเคไป นัดสุดท้ายอ่ะนัดเดียวเลยอ่ะ ใช้จนคุ้มเลยปืน ค่อยอยากเปลี่ยนเท่าไหร่ไว้ปืนนี้แม่งกระสุนมันเยอะดิ อ๋อกูต้องกลับไปหาเขาแล้วเนี่ย น่าจะอย่างนั้นแหละ โอเคอย่าวิ่งนำอย่าวิ่งนำ เอาไป เฮ้ยอย่าติดบั๊กไอ้สัตว์ ไอออนี่ พิเชอร์ติดบั๊กอยู่ เดินดิเฮ้ยพิเชอร์ไปลูก ข้าศึก ไหนข้าศึก หน้าต่าง ไหนหน้าต่างมึง อ่ะ get cover เอาหา cover อะไรมึงกูเคลียร์หมดแล้วไอ้สัตว์ <laughs> ตัวละครติดบั๊กทีเดียวแม่งเน่าเลย โอเค AK47 แล้วกัน ยืมหน่อยเซ้งต่อ มันไม่มีปืนใช้นะต้องใช้อย่างเงี้ย
Preacher, get the door.
พิเชอร์เปิดประตูซะ หมอบลงอุ้ย
That was danger fucking close. Panther, Mother,
แฮตเตอร์ยิงมาเตอร์
We're moving to the tower.
อุ้ยเฮีย RPG วะ
Guys, get the tower.
Give us 10 mics.
We're hearing increased hostile radio.
ต้องเคลียร์บนนั้นก่อนนะเดี๋ยว หัว ก็ง่ายๆคือเมื่อกี้บอลพยายาม บอกว่าจะให้ไอ้เครื่องบินตัวเนี้ยแม่ง ยิงมาเพราะมัน ใกล้เราโคตรๆอันตราย หัว เสียไหม น่าจะหมดแล้วแหละโอเคไป
Contact, second deck.
ไปเหรอ
Targets dug in on the tower. Rabbit, we need you.
เออ
Take it topside, Rabbit.
หมดแล้วมั้ง
Really don't want us in there.
มาอีกแล้วมาเพิ่มว่ะเฮ้ย
Sniper rifles. Rabbit could make things easier for us.
ตาย อุ้ยแม่งยิงมา ตาย หัว โอเค
Smoke out. Move to the door.
ขวัญไปแล้วไปที่ประตู โอเคไปที่ประตู ลงไป ไป โอเคสปินค้างไว้ พิชเชอร์นำกูทำไมเนี่ย เอาเลยไหม ไม่รู้นะกูเปิดแล้วโอ้ ซ้ายเคลียร์ เอ้ยขวาเคลียร์ซ้าย ไม่ซ้ายไม่เคลียร์ป่ะเฮ้ย เฮ้ยปืนกลกู100 นัดโอเคจัดมา เฮียแม่ง ตาย ตุ่มไม่โดน หัว enemy down เคลียร์ เช็คก่อนเคลียร์เปล่า เช็คมาเตอร์มาละ เอ้ยเดินทะลุไปเลยแม่ง บูดู เอาพร้อมกันระเบิดอัดรูลบ ไป เคลียร์ Tango down เคลียร์ เคลียร์ อะไรวะเนี่ย
Looks like we're too late. We're moving.
อ๋อทหารของพวกนั้น <coughs> อุ้ยเฮียระเบิด
Damn it! Mother! Tell boss man we are inside the tower. This place won't be an airfield if we keep bombing it.
Roger that, Mother.
ระเบิดไปอัดรู
The Taliban's coming.
โอ้ย
Roger. Almost there.
เฮียไหม ตรงนี้
Status.
เคลียร์โอเคเคลียร์แล้ว โอ้ AK อ๋อเดินติดไฟไม่ร้อนด้วย เปิดแล้ว ข้าศึกเว้ย เมื่อกี้ไปไหน เมื่อกี้ไปไหนโอ้นี่ไงเจอละ ตาย เคลียร์ โอเค ไปตาม วูดูไป เอาเลยวูดู ที่ประตูโอ้วูดูโค้ชคอมแบท เตะ เอ้ยดุเดือดจริงๆวูดู เคลียร์โอเค ไป โอเคขึ้นอย่างนี้ดีกว่าเอามันไม่ให้เล็งวิ่งอะไรก็ได้ มา เลเซอร์ชี้เป้าอันนี้ทหารเรา
I see trucks, Rabbit.
กี่คนเนี่ย
Hit 'em.
ให้มองไปไหนเอ่ย อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อใช้ปืนโอเค โอเค อ๋อปืนกล อ่ะเอาใหม่
Got eyes on technicals, south of the village.
Use Hellfires on the moving targets, Rabbit.
โอ้ เฮ้ยตายอยู่ มาร์กใหม่เฮ้ยอะไรเนี่ย มาร์กไว้ หวังว่าจะทัน ได้อยู่โอเคสวย
You can mark and move to the next target.
ยังยิง ได้อีกเนี่ย
No need to wait for impact.
เฮ้ยตรงนี้มา ยิงไหม เอา มาดักหน้า เอ้ยระเบิดลง
RPGs, Rabbit. Take them out.
RPG เหรอเก็บมันซะ จัดไป RPG
Delta Hotel.
แลกกันไอสัตว์ ของใหญ่กว่า ตรงไหนอีกไหม อะไรเนี่ย โอ้ Predator missile ว่ะอย่างนี้เลยก็ได้
South Hills.
ลูกนี้นี่เองโอ้ยเหี้ยรถถัง
I got Russian tanks on the horizon. Get them before they get within range of us.
มา mark เองลงเอง
Just like that.
ให้โดน
Target.
แตกสองคันเลย อย่างนี้ มาปืนกลเคลียร์คน
Don't let them fire. Runway's no good if
โดน
they're dead. Good kill.
กูดคิว เฮ้ย RPG ว่ะ มึงไอ้ RPG มึงต้องเจอกู
North side of the village.
กูให้เลย มาไหนไอ้รถคันนี้เหรอ ได้ยินข่าวว่าเก่าอ่ะ
I got T-55s north of the village.
โอเค มาร์ค อุ้ยโอ้โหโอ้โห รุนแรง มาร์ค
Got eyes on technicals, south of the village.
มาอีกแล้วอ่ะ มาสองคันต้องโดน แตกพร้อมๆกันเหี้ยมาอีกแล้ว เฮ้ย นี่เลยลงมาตรงนี้ โดนหอคอยไป
Target eliminated.
เฮ้ยรถถังแตก ตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกัน อ่ะ mark ไปเรื่อยๆ ก็กูจะพอใจอะไรอ่ะ <laughs> ตรงนี้มันที่สุดละ ตูมหาย เฮ้ย mark ดี โอเค รถถังลงแถวบ้าน เจอแบบนี้ นี่ ยกให้คันนี้เลย ยังไม่โดนเลยขอโดนอยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้จบพอดี
Enemies eliminated. Great job, Neptune. Bagram is ours.
โอเคบากาเป็นของเราแล้ว
Commander, likewise.
เยี่ยมเราได้บากามาแล้วเย้
We just seized an airfield. Well, that was pretty fucking ninja.
เราได้บากามาแล้วทุกคน นี่มาแล้ว ซีนุกลงจอด ฮัมวีมาแล้วฮัมวีขนของ โอ้โห ลงจอดเครื่องบินเก่า กลายเป็นฐานทัพชั่วคราวของ โอ้โหของหน่วยซิล เรียกว่าทัพเรือได้ไหม ต้องเรียกว่าทัพเรือ
Let's power it up.
ว่าซิลเป็นทัพเรือนะ พลังงานมาเลย เย็ดเคผีแม่งล้อมรั้วโคตรเร็ว
I have general flag on VTC, sir.
Sir, we are in and operation.
ท่านครับ
Colonel, we've been going over your battle plan and we're a little concerned.
What is it that concerns you?
Boys in Langley tell me that between 100 and 350 Al-Qaeda are preparing to bring the fight to us. Not to mention the probability of high-value targets moving through the area. Now, if they make it into Pakistan, our hands are tied.
Those numbers are incorrect, sir. Our intel shows the resistance is much higher, possibly more than 1,000.
Well, if that's the situation, it's even more vital to move now. We want boots on the ground in 24 hours.
We have Tier 1 AFO teams inserting into the valley now, sir. They've already provided us with valuable intel on enemy positions in the surrounding mountains.
And that's a start. But I want the 10th Motown, the Rangers, and the 187th in this fight ASAP.
Sir, AFO will be able to identify and destroy enemy targets with airstrikes. Then we'll send in the troops to prevent any escape into Pakistan.
Colonel, you're not hearing me, and I want to be very clear on this point. I am giving you 24 hours to get our forces into that valley. 24 hours. Now make it happen. We're done here.
โอ้
Where are we with the AFO teams?
Wolfpack is expected to be in position within the hour.
Wolfpack.
They're riding into the AO now.
Riding.
Yes, sir. Wolfpack likes to move fast.
มาแล้วทีมของดัสตี้นะวูฟแพ็ค หรือทีมของแพตตันนั่นแหละ 6 โมง
Dusty, Panther, we are approaching the
ดัสตี้ ที่แพตตัน
Mission is a go. Roger, Panther.